เจอกันอีกแล้วกับแถว2ส่องเกมประจำวันพฤหัสที่ 22 พฤษภาครับ วันนี้ฟุตบอลครับก็ต้องบอกว่าเป็นลีกที่อยู่นอกกระแสซะเป็นส่วนใหญ่ครับไม่มีคู่ใหญ่ครับในกระแสเท่าไหร่ครับก็ต้องบอกว่า บอลเล็กๆมันก็น่าลุ้นน่าชมเหมือนกันครับวันนี้ให้ความสนใจไปที่ฟุตบอลลีกซาอุครับต้องบอกบอลเอเชียของเราครับก็ต้องบอกว่า มันก็น่าดูน่าชมเหมือนกันครับบอลซาอุอย่างเงี้ยครับโอ้โหนักเตะดังๆของยุโรปก็มาเล่นกันเยอะครับแล้วก็มีฟุตบอล โซนเพย์ออฟของ เอลิดิวิซีลีกครับเนเธอร์แลนด์ครับแล้วก็เป็นฟุตบอลลีกของสวีเดนครับวันนี้6คู่ด้วยกันครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าเบาๆไปครับแต่ก็ต้องบอกเลยว่า น่ารักน่าลุ้นนะครับบอลส่วนมากบอลเล็กมันจะไม่ค่อยพลิกกันเท่าไหร่มันอยู่ที่ว่าจะยิงกันถึงหรือเปล่าแค่นั้นเองครับก่อนอื่นเลยเราไปสรุปผลงานของเมื่อวานครับ คู่แรกครับเป็นการเจอกันระหว่างอิสเวสเจอกับคูพีเอสคู่นี้ให้รองคูพีเอสทีมเยือนที่ราคาปอปาสุดท้ายครับโอ้โหเจ้าบ้านอีเวสครับทำได้ดีเหลือเกินครับชนะคูพีเอสไป3-0คู่นี้บอลลองเสียเต็มครับคู่ที่2ครับดอเดสเจอกับวิลเลียมทเวคู่นี้ให้ต่อดอเดสเจ้าบ้านที่ราคาปอปาตากลมๆครับสุดท้ายดอเดสทำได้สำเร็จครับชนะไป2-1คู่นี้กินเต็มครับ คู่ที่3ครับโมเจอกับคริสเตียนซุน BK คู่นี้ให้ไปที่ราคาสกอร์สูง3ลูกควบ3ลูกครึ่งพอดีคำครับจบ 2-2 คู่นี้กินเต็มครับคู่ที่4ครับเม็ดเจอกับแรงครับคู่นี้ ให้ไปที่รองแรงทีมเยือนที่ราคาปอปาสุดท้ายครับแรงบุกไปเสมอ 1-1 กินครึ่งหนึ่งครับรองปอปาคู่ที่5ฟอเรสต์กรีนเจอกับเซาเอ็นยูไนเต็ดคู่นี้ให้ไปที่ราคาเสมอเซาเอ็นทีมเยือนครับสุดท้ายเสมอกันไป 1-1 คู่นี้เจ้าไปครับคู่สุดท้ายครับคู่ที่6ครับคู่3ดาวครับท็อตแนมฮอสเปอร์เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่นี้ครับ ยูโรปาลีกนัดชิงครับตัวผมให้3ดาวเลยครับรองสเปอร์ไปที่ราคาปอปามองแล้วครับว่าไม่แพ้ในเกมครับสุดท้ายพวกเขาทำได้สำเร็จครับสเปอร์ครับโอ้ ชนะไป1-0ครับก็ต้องบอกว่าดีใจกับแฟน บอลของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับหรือแฟนบอลของท็อตแนมฮอสเปอร์เฉพาะกิจครับ ส่วนแฟนแมนยูตัวผมก็ต้องบอกว่าแสดงความเสียใจด้วยครับก็ไม่เป็นไรครับ เป็นทีมใหญ่ทีมหนึ่งก็กลับมาได้เสมอครับฤดูกาลหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับก็คงยังเป็นกำลังใจให้กับแฟนแมนยูครับเสียใจได้ครับแฟนแมนยูแต่อย่าเสียศรัทธาครับแมนยูต้องก้าวต่อไปครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา คู่แรกของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างอัลอาสดูดพบกับ อัลราเอ็ดซาอุดิโปลีครับคู่นี้ลงเตะกันเวลา 3 ทุ่ม 5 นาทีครับสำหรับอัลอาดูดเจ้าบ้านวันนี้นัดล่าสุดไปแพ้ให้กับอัลไฟฮา2-0ครับตอนนี้อันดับ17ของตารางคะแนน32นัด28คะแนนฝั่งอัลราเอ็ดทีมเยือนกันบ้างนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้ให้กับอัลอิติฮัดไป1-3ตอนนี้อันดับบ๊วยครับอันดับ18ของตารางคะแนน32นัดที่ผ่านมา21คะแนนต้องบอกว่ารองบ๊วยเจอกับบ๊วยครับวันนี้คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นอัลอาดูครับที่บุกไปชนะอัลราเอ็ดได้ 2-0 ราคาวันนี้เปิดมาเป็นอัลอาดูเจ้าบ้านครับต่อที่ราคาครึ่งควบลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3ครับ ก็ต้องบอกว่าอัลอาดูตอนนี้ครับยังมีลุ้นครับในการหนีตกชั้นครับเพราะตอนนี้คะแนนห่างจาก โซนปลอดภัยครับอยู่4คะแนนครับแล้วบอลเหลืออีก2นัดอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับก็ต้องสู้ให้มันสุดๆครับสู้สุดใจแล้วกันครับอัลอาดูแล้ววันนี้เป็นโอกาสดีด้วยครับเจอกับอัลราเอ็ดที่ต้องบอกว่าตกชั้นไปเรียบร้อยแล้วครับอัลราเอ็ด ฟอร์มโดยรวมช่วงหลังอ่ะต้องบอกว่าพอๆกันครับหนักไปทางแพ้ครับแต่ไออัลอาดูเจ้าบ้านครับยังพอมีเสมอมีชนะอยู่บ้างครับบางช่วงครับแต่ฟอร์มโดยรวม ต้องบอกว่าแย่พอๆกันครับผีเจอกับสางครับคู่นี้ก็ว่าได้ครับแต่อัลอาดูดวันนี้ครับเล่นในบ้านค่อนข้างจะดูดีค่อนข้างจะขี่ทีมเยือนอย่างอัลราเอ็ดพอสมควรครับ อัลอาดูดครับเล่นบอลยังพอมีทรงอยู่บ้างครับแต่ ก็อย่างที่ว่าครับไม่ค่อยดีเหมือนกันครับแต่วันนี้มันเจอกับอัลราเอ็ดที่ต้องบอกว่าแย่สุดๆแย่จริงๆครับสำหรับอัลราเอ็ดทีมเยือนครับเป็นทีมที่เสียประตูเยอะที่สุดในลีกแล้วครับตอนนี้ครับเป็นอันดับ2ครับอัลราเอ็ดทีมบ๊วยนะครับค่อนข้างจะเสียประตูเยอะเสียประตูง่ายพอสมควรครับคู่นี้ครับผมมองไปที่อัลอาดูครับที่ยังมีหวัง ลุ้นหนีตกชั้นครับวันนี้3คะแนนของพวกเขาต้องบอกว่าเป็น3คะแนนที่ยิ่งใหญ่เหลือเกินครับถ้าวันนี้พวกเขาเก็บ3คะแนนได้แล้วลุ้นให้ทีมข้างบนครับไปสะดุดแพ้สะดุดเสมอครับแล้วพวกเขาครับชนะให้ได้ก็ยังมีลุ้นครับก็ต้องบอกว่าต้องอาศัยตัวเองด้วยแล้วก็ยืมลมหายใจคนอื่นด้วยครับของอัลอัสดูเจ้าบ้านครับแต่ผมมองวันนี้ครับพวกเขาจะลงเล่นเพื่อหนีตกชั้นลงเล่นเพื่อ3คะแนนครับแล้วคู่เนี้ยเจอกัน ผมมองครับ อัลอาดูดก็ไม่ดีเลยแต่ฝั่งลาเอ็ดทีมเยือนนะครับมันแย่สุดๆแย่จริงๆครับคือมันเจอกับใครก็พร้อมที่จะแพ้ตลอดเวลาครับผมมองวันนี้อัลอาดูดในบ้านครับไม่น่าจะแพ้ครับ แต่จะชนะหรือเปล่าเนี่ยต้องดูครับว่าพวกเขาครับจะยิงคมหรือเปล่าครับจะมีประสิทธิภาพหรือเปล่าครับเกมรุกของพวกเขาครับคู่นี้ผมมองครับซื้อใจไปที่อัลอาดูดเจ้าบ้านครับปิดประตูแพ้ครับไอ้แพ้ไหมผมมองว่าไม่แพ้ครับแต่จะยิงได้หรือเปล่าอันนี้ต้องลุ้นครับแต่ผมมั่นใจว่าในท้ายที่สุดแล้วอาจจะมาช้าหน่อยครับแต่ผมมองว่าเจ้าบ้านมาแน่นอนครับอาดูดวันนี้ครับน่าจะมีอย่างน้อยๆ1ตุงครับไม่กินครึ่งก็กินเต็มครับสำหรับอาดูดวันนี้คู่นี้ยืนพื้นไหมครับต่อเอาอาดูดเจ้าบ้านที่ราคาครึ่งควบลูกครับ คู่ที่ 2 ของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างอาเซกอักมาพบกับฮีเรนวีนครับคู่นี้เอลิดิวิซี่ลีครับในรอบเพย์ออฟครับ 3:45 ครับตามเวลาบ้านเราครับอาเซกอักมาเจ้าบ้านครับนัดล่าสุดของพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับอาร์เมเล่ซิตี้ไป 1-1 ครับในฤดูกาลปกติพวกเขาจบอันดับ 5 ครับ34 นัดมี 57 คะแนนฝั่งฮีเรนวีนทีมเยือนกันบ้างครับนัดล่าสุดของพวกเขาเปิดบ้านชนะเฟนูนรอตเทอร์ดัมไป2-0ครับ ในฤดูกาลปกติพวกเขาจบอันดับ 9 ครับ34 นัดมี 43 คะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นฮีเรนวีนครับที่เปิดบ้านชนะอาเซกอักมาไป3-1 ราคาวันนี้เปิดมาเป็นอาเซกอักมาเจ้าบ้านครับต่อที่ราคา 1 ลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่ 3 ลูกครับอาเซกอักมาต้องบอกว่าฟอร์มช่วงหลัง5 นัดล่าสุดของพวกเขาในลีกต้องบอกว่าผลงานค่อนข้างดีครับชนะไป3เสมอ2ครับช่วงหลังต้องบอกว่าเป็นทีมที่แพ้ยากทีมหนึ่งครับสำหรับอาเซกอักมาครับก็ต้องบอกว่าตามเป้าหมายของพวกเขาครับก็วางไว้ประมาณนี้อยู่แล้วครับจบ ตรงข้างบนของตารางคะแนนครับอันดับ 4 อันดับ 5 ประมาณนี้ครับก็ถือว่าทำได้ตามเป้าหมายของพวกเขาครับ จุดเด่นของพวกเขาครับหลักๆเลยอาเซกอักมานะครับคือเกมรับครับที่ต้องบอกว่าเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในลีกเป็นอันดับ 2 ครับรองจากอาแจกอัมสเตอร์ดัมครับต้องบอกว่าเป็นทีมที่เล่นเกมรับได้ค่อนข้างจะเหนียวแน่นครับแล้วก็มีเกมสวนกลับลูก counter attack ที่ค่อนข้างจะน่ากลัวพอสมควรครับอาเซกอักมาเจ้าบ้านครับฝั่งฮีเรนวีนทีมเยือนครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มช่วงหลังก็ ใช้ได้ครับโอเคครับ5นัดล่าสุดของพวกเขาครับชนะ3แพ้2ครับไอการแพ้2นั่นครับคือการเล่นเป็นทีมเยือนครับแต่เล่นในบ้านของตัวเองต้องบอกว่าฟอร์มค่อนข้างจะจัดจ้านเหลือเกินนะฮีเรนวีนแต่จุดอ่อนของพวกเขาคือการเล่นเป็นทีมเยือนนะครับแล้ววันนี้ก็ต้องมาเยือนอาเซกอักมาที่ต้องบอกว่า เล่นเป็นเจ้าบ้านก็ ค่อนข้างจะดีเหมือนกันครับอาเซกอักมาครับคู่นี้ผมมองครับหลังๆเจอกันเนี่ย บอลคู่เนี้ยมักจะเหมือนบ้านใครบ้านมันนะครับอย่างฤดูกาลที่ผ่านมานะครับบ้านฮีเลวีนก็ชนะอาเซกอักมาไปได้ 3-1 ครับในส่วนของอักมาครับที่เจอกับฮีเลวีนฤดูกาลปกติที่ผ่านมาเนี่ยครับถล่มไปถึง9-1ครับคู่นี้ผมมองแล้วครับมันบ้านใครบ้านมันก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับวันนี้บ้านของอาเซกอักมาต่อ1ลูกแล้วก็เป็นราคาอะไรที่ค่อนข้างจะสมเหตุสมผลถ้าเทียบกับฟอร์มครับอย่างที่บอกครับอาเซกอักมามีเกมรับที่ค่อนข้างจะเหนียวแน่นครับผมมองวันนี้พวกเขาไม่แพ้ครับคืออยู่ที่พวกเขาแล้วจริงๆว่าเกมรุกจะยิงประตูได้หรือเปล่าเท่านั้นเองครับฮีเลวีนทีมเยือนครับอย่างที่บอกครับเวลาเล่นเกมนอกบ้านเมื่อไหร่ครับพวกเขามักจะพบปัญหาตลอดเลยครับมักจะโดนคู่แข่งถล่มอยู่ตลอดเวลาครับมักจะเสียเดิมพันอยู่ตลอดเวลาครับเวลาเล่นเป็นทีมเยือนนะครับอาเซกอักมาเกมในบ้านค่อนข้างจะเหนียวแน่นมีลูก counter attack มีลูกสวนกลับที่ค่อนข้างจะดีครับมีลูกฉาบฉวยครับค่อนข้างจะดีครับรวมถึงลูกฟรีคิกครับลูก set piece อย่างเงี้ยครับอาเซกอักมาเก่งตรงนี้ครับผมมองวันนี้ครับฮีเลวีนคงเหนื่อยครับ แรกๆอาจจะดูสูสีกันครับแต่พอผ่านไปสักพักครับพอผ่านไปในช่วงเวลาสำคัญของเกมครับผมมองว่าอาเซกอักมาน่าจะคุมเกมและบุกกดดันฝั่งฮีเรวีนทีมเยือนครับผมว่าฮีเรวีนต้านได้ครับแต่ต้านได้ไม่นานครับผมมองว่าพอถึงเวลาที่อาเซกอักมากดดันเรื่อยๆพวกเขาเสียประตูแน่นอนครับคู่นี้อาจจะเหนื่อยหน่อยครับสำหรับอาเซกอักมาแต่ผมมองแล้วครับกับราคา1ลูกของพวกเขามั่นใจว่าท้ายที่สุดแล้วพวกเขาจะเก็บชัยชนะนัดสำคัญนัดนี้ได้ครับคู่นี้ยืนพื้นครับต่ออาเซกอักมาเจ้าบ้านที่ราคา1ลูกครับ คู่ที่ 3 ของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างคัสมาพบกับอูเมีย FC ครับคู่นี้เป็นฟุตบอลดิวิชั่น 2 ของสวีเดนครับเที่ยงคืนตรงครับตามเวลาบ้านเราคัสมาเจ้าบ้านครับนัดล่าสุดบุกไปเสมอกับฟาวเคนเบิร์ก 0-0 ครับตอนนี้ยังจ่าฝูงของตารางคะแนนครับ8นัดที่ผ่านมาพวกเขามี 18 คะแนนฝั่งอูเมียทีมเยือนครับนัดล่าสุดของพวกเขาเปิดบ้านแพ้ให้กับอันซิกเทนไป1-3 ตอนนี้อันดับบ๊วยครับ8นัดที่ผ่านมามีแค่1คะแนนเท่านั้นเองครับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดครับเป็นอูเมียครับที่ชนะไป2-1ราคาวันนี้เปิดมาเป็นคัสมาเจ้าบ้านครับต่อที่ราคาลูกครึ่งควบ2ราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3ครับก็ต้องบอกว่าวันนี้จ่าฝูงเจอกับรองจ่าฝูงครับผลงานต้องบอกว่าสวนทางกันพอสมควรครับคัสมาครับฤดูกาลนี้ของพวกเขายังไม่แพ้ใครครับเปิดมา8นัดครับ ก็ต้องบอกว่าดีต่อเนื่องครับฟอร์มในบ้านของคัสมานะครับต้องบอกว่าค่อนข้างจะดีครับไอ้ที่ดูสะดุดเสมอนะครับคือการเสมอนอกบ้านครับแต่เล่นในบ้านของตัวเองฤดูกาลนี้ยัง 100% ครับผลงานยัง 100% เก็บชัยชนะเหนือคู่แข่งไปได้ เวลาเล่นในบ้านของตัวเองครับไอ้ฝั่งทีมเยือนอย่างอูเมียก็ต้องบอกว่า5นัดหลังสุดเนี่ยแพ้มาตลอดเลยครับแพ้ ทุกนัดเลยครับแล้วก็เสียเดิมพันทุกนัดเลยครับวันนี้คงไม่รอดครับอูเมียเอาง่ายๆเลยครับคู่นี้ครับมันจะยิงถึงหรือเปล่าคัสมาเจ้าบ้านแค่นั้นเองครับคิดแค่นี้ครับผมมองครับ3คะแนนคงไม่ หลุดมือไปไหนครับพวกเขาเจอกับทีมอันดับบ๊วยไม่ต้องกลัวอะไรแล้วครับผลงานมันค่อนข้างจะเห็นชัดเจนครับคู่นี้ผมมองครับแค่ลูก2จะมาเมื่อไหร่เท่านั้นเองครับ แค่นั้นจริงๆครับถ้าลูกแรกครับมาในเวลาที่เหมาะสมผมมองว่าคัสมาเจ้าบ้านยาวๆเลยครับฉีกหนียาวๆเลยครับลูกแรกมาภายในครึ่งแรกครับมาภายในก่อนครึ่งชั่วโมงแรกของเกมเนี่ยผมมองอูเมียยังไงก็เอาไม่อยู่อูเมียยังไงก็ ลังไม่อยู่ครับ คู่นี้ครับ เจ้าบ้านครับจะเดินหน้าบุกตั้งแต่นาทีแรกยันนาทีสุดท้ายเลยครับพวกเขาไม่มีอะไรมากครับคัสมาเจ้าบ้านเป็นทีมที่เสียประตูยากเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในลีกแล้วตอนนี้ครับ8นัดเสียแค่4ประตูเท่านั้นเองครับและก็เกมลูกยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำด้วยครับสวนทางกันครับอูเมียทีมเยือนครับยิงประตู 8 นัดที่ผ่านมาก็ยิงได้แค่ 4 ประตูเท่านั้นเองครับโอ้โหแล้วเสียไปถึง 16 ประตูครับค่อนข้างจะสวนทางกันครับเจ้าบ้านครับเล่นเกมรุกได้ค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพเกมรับก็เหนียวแน่นเสียประตูน้อยเสียประตูยากครับฝั่งทีมเยือนนั้นยิงประตูใครนั้นยิงยากเหลือเกินครับและก็เสียประตูง่ายๆอยู่ตลอดเวลาครับคู่นี้ครับขึ้นอยู่ที่เจ้าบ้านแล้วจริงๆครับว่าพวกเขาครับจะเก็บงานของพวกเขาได้ไวหรือเปล่าครับทำเม็ดแรกมาไวครับเม็ด2เม็ด3เม็ดรอกินเต็มยังไงก็ตามมาครับคู่นี้จ่าฝูงเจอกับบ๊วยครับผมมองว่าวันนี้บ๊วยคงไม่ติดขอครับคัสมาพวกเขาต้องการแชมป์ต้องการจะเลื่อนชั้นขึ้นไปสู่ลีกสูงสุดฤดูกาลหน้าให้ได้วันนี้ยังไงพวกเขาก็ต้องเก็บ3คะแนนให้ได้ครับไอ้ขั้นแพ้ในบ้านไหมผมมองพวกเขาไม่แพ้ในบ้านแน่นอนครับคัสมาวันนี้ครับอยู่ที่พวกเขาแล้วจริงๆครับว่าจะจัดการเม็ด2ได้เมื่อไหร่เท่านั้นเองครับคู่นี้กับราคาลูกครึ่งควบ2ไม่มีอะไรมากจริงๆครับราคานี้ลุ้นแค่เม็ด2เท่านั้นเองครับคู่นี้ยืนพื้นครับต่อคัสมาเจ้าบ้านที่ราคาลูกครึ่งควบ2ครับ คู่ที่ 4 ของวันนี้ครับเรายังอยู่ในลีกสวีเดนครับแต่เป็นลีกสูงสุดของสวีเดนครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างฮัมมาบี้พบกับมอร์บี้ครับคู่นี้เที่ยงคืนตรงครับตามเวลาบ้านเราครับฮัมมาบี้นัดล่าสุดพวกเขาบุกไปเสมอกับ AIK โซนา0-0 ตอนนี้พวกเขา อันดับ 4 ครับ 10 นัดที่ผ่านมามี 21 คะแนนฝั่งมอร์บี้ทีมเยือนกันบ้างครับนัดล่าสุดของพวกเขาเปิดบ้านเฉือนชนะบอมาปัสคนาไป1-0 ตอนนี้ครับจ่าฝูงครับ 10 นัดที่ผ่านมามี 23 คะแนนครับคู่นี้ต้องบอกว่าคะแนนค่อนข้างจะใกล้เคียงกันเหลือเกินครับห่างกันแค่ 2 คะแนนเท่านั้นเองครับ คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นมอร์บี้ครับที่เปิดบ้านชนะฮัมมาบี้ไป3-1 ราคาวันนี้เปิดมาเป็นฮัมมาบี้เจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกครึ่งครับ ก็ต้องบอกว่าฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่ครับสำหรับทั้ง2ทีมวันนี้โคจรมาเจอกันครับฮัมมาบี้ครับฟอร์ม5นัดหลังสุดของพวกเขาไม่แพ้ใครครับแต่หนักไปทางเสมอครับเสมอไปถึง3นัดชนะ2นัดนะครับก็ต้องบอกว่าถือว่าโอเคครับฤดูกาลนี้ของพวกเขาครับ เปิดมานี่ก็ต้องบอกว่า ค่อนข้างจะดีครับฮัมมาบี้ครับต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับ ไอ้ฝั่งทีมเยือนอย่างมอบี้เองก็ร้ายกาจเช่นกันนะครับ5นัดหลังสุดของพวกเขาชนะไปถึง4สะดุดแพ้แค่นัดเดียวครับแล้วก็เป็นการสะดุดแพ้ในการเล่นเป็นทีมเยือนนะครับคู่นี้บอกเลยครับสนุกครับสนุกครับศึกแย่งชิงจ่าฝูงครับสำหรับคู่นี้ครับมองแล้วบอลค่อนข้างจะวัดกัน ในทางแท็กติกครับอาจจะดูน่าเบื่อหน่อยครับสำหรับบอลคู่นี้ครับอาจจะดูเหนื่อยๆอืดๆหน่อยครับคือ ถ้าคู่นี้ครับมันยังไม่ยิงกันก็จะเกมมันก็จะเป็นเกมน่าเบื่อครับแต่ถ้าเม็ดแรกได้มาเมื่อไหร่ครับผมมองว่าคู่เนี่ยยังไงก็ยิงกันยังไงก็สอยกันแน่นอนครับแล้วบอลคู่นี้ครับผมมานั่งดูสถิติเป็นบอลเหมือนบ้านใครบ้านมันด้วยครับช่วงหลังมาเนี่ยครับถ้าบ้านของมอบี้มอบี้ก็ทำผลงานได้ดีครับถ้าบ้านของฮัมมาบี้ฮัมมาบี้ก็ทำผลงานได้ดีเหมือนกันนะครับคู่นี้ผมมองครับ เจ้าบ้านครับ วันนี้พวกเขาอย่างไรก็ต้อง3คะแนนครับไอ้ฝั่งมอร์บี้ทีมเยือนนะ1คะแนนก็โอเคครับแต่ผมมองครับฮัมมาบี้เวลาเล่นในบ้านของตัวเองค่อนข้างจะเล่นเกมรุกได้ดีครับแล้วมอร์บี้ทีมเยือนวันนี้ ยังมีจุดอ่อนครับเวลาเล่นเป็นทีมเยือนครับพวกเขามักจะทำผลงานได้ไม่ดีครับเวลาเล่นเป็นทีมเยือนและเวลาเจอกับทีมใหญ่ๆที่อยู่ในหัวตารางเหมือนกันนะครับคู่นี้มีโอกาสจะแบ่งแต้มกันสูงเหลือเกินครับแต่ตัวผมครับ มองว่าฮัมมาบี้เจ้าบ้านเนี่ยครับมันยังมีทีเด็ดทีขาดที่จะจัดการทีมเยือนไปได้ครับจะจัดการเก็บ3คะแนนอันสำคัญของตัวเองในบ้านไม่ได้ครับอย่างที่ตัวผมบอกครับบอลคู่นี้มันบ้านใครบ้านมันและวันนี้มันบ้านของฮัมมาบี้ครับผมมองคู่นี้ฮัมมาบี้ มีลูกฮึดครับมีลูกเฉือนครับอย่างน้อยๆครับพวกเขาน่าจะเฉือนเก็บ3คะแนนได้ครับแล้วทีมเยือนอย่างมอร์บี้ มักจะไปไม่เป็นครับเวลาเล่นนอกบ้านครับคู่นี้ผมมองว่าฮัมมาบี้มีโอกาสเก็บ3คะแนนครับคู่นี้ยืนพื้นไปเลยครับต่อฮัมมาบี้เจ้าบ้านที่ราคาครึ่งลูกครับ คู่ที่5ของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างอัลอาลีพบกับอัลอิติฟาครับคู่นี้ซาอุดิโปลีครับเตะกันเวลา ตีหนึ่งตรงครับตามเวลาบ้านเราครับอัลอาลีเจ้าบ้านครับนัดล่าสุดของพวกเขาครับพวกเขาเปิดบ้านถล่มอัลคัสลุดไป4-1ครับตอนนี้พวกเขาอันดับ5ของตารางคะแนน32นัด64คะแนนครับฝั่งอัลอิติฟาคทีมเยือนครับนัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับอัลดาฮัมไป 0-0 ตอนนี้อันดับ7ครับ32นัด44คะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นอัลอาลีครับที่บุกไปชนะอัลอิติฟาคได้ 2-1 ราคาวันนี้เปิดมาเป็นอัลอาลีเจ้าบ้านครับต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่3ลูกควบ3ลูกครึ่งครับอัลอาลีครับต้องบอกว่า พวกเขาครับได้แชมป์ฟุตบอล เอเชียไปเรียบร้อยแล้วครับก็ต้องบอกว่าในลีกตอนนี้ครับยังลุ้นอันดับ3ครับ ยัง ก็ต้องบอกว่า พวกเขาครับต้องการจะทำอันดับให้มันดีที่สุดแล้วครับจะจบลงที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับแต่ก็ต้องบอกว่าต้องเอาอะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มโดยรวมของพวกเขาก็ใช้ได้เลยครับต้องบอกว่า5นัดหลังสุดชนะ4แพ้ไป1ครับโดยเฉพาะไอ้ฟอร์มในบ้านเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างจะร้ายกาจเหลือเกินครับสำหรับอัลอาลีครับ แล้วก็ต้องบอกว่ากำลังอยู่ในช่วงที่ดีครับโมเมนตัมขวัญกำลังใจของพวกเขาครับหลังจากที่ได้แชมป์เอเชียมาครับ วันนี้พวกเขาครับไม่มีอื่นใดครับต้องการเก็บ3คะแนนเท่านั้นครับจากอัลอิติฟาคทีมเยือนก็ต้องบอกว่าอัลอิติฟาคทีมเยือนผลงานลุ่มๆดอนๆครับช่วงหลัง5นัดหลังสุดมีชนะ2แพ้2แล้วก็เสมอ1ครับผลงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับอัลอิติฟาคครับต้องบอกว่าลงทุนสูงเหมือนกันครับอัลอิติฟาคแต่ผลงานค่อนข้างจะสวนทางกันเหลือเกินครับ ก็ต้องบอกว่าฤดูกาลนี้ของพวกเขาค่อนข้างจะน่าผิดหวังพอสมควรครับ ยิงประตูได้ค่อนข้างจะน้อยเหลือเกินครับอัลอิตติฟาคทีมเยือนวันนี้ครับคู่นี้ผมมองครับอัลอาลีในบ้านวันนี้ค่อนข้างจะเด็ดขาดและเหนือชั้นกว่าทีมเยือนอย่างอัลอิตติฟาคครับแต่ด้วยราคาที่เปิดมาต้องบอกว่าค่อนข้างจะแรงและค่อนข้างจะแพงพอสมควรครับต้องยิงถึง2เม็ดครับถึงจะได้กินเต็มครับอัลอาลีครับไม่ต้องพูดถึงครับไอเรื่องเกมรุกของอัลอาลีมันต้องบอกว่าสุดๆครับจัดจ้านจริงๆครับโดยเฉพาะอเล็กซานดรามิโตวิชครับดาวซัลโวของพวกเขาครับที่ต้องบอกว่าตั้งแต่ย้ายมาเล่นที่ซาอุดิโปรลีกนะยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำครับรวมไอถึงตัวปั้นริมเส้นอย่างริยาดมาเลสโอ้โหไม่ต้องพูดถึงครับกาเลโน่ครับอดีตนักเตะของปอร์โต้อย่างเงี้ยครับคอย support เขาอยู่ครับผมมองวันนี้ครับอัลอาลีนะครับ3คะแนนแน่นอนครับเพราะอัลอิตติฟาคทีมเยือนเล่นเป็นทีมออกนอกบ้านเมื่อใดเล่นเป็นทีมเยือนเมื่อไหร่ผลงานไม่ค่อยดีเลยครับ ด้วยราคาวันนี้ครับมันบีบจริงๆครับแต่ผมมองว่าอัลอาลีถ้าเม็ดแรกมาในเวลาที่เหมาะสมเม็ดแรกครับมาในเวลาที่ใช่ครับไอ้เม็ดกินเต็มเม็ด2เม็ด3เม็ดที่จะไหลเม็ดที่จะห่างครับผมมองว่าน่าจะตามมาครับคู่นี้ขึ้นอยู่ที่เจ้าบ้านแล้วครับอัลอาลีในบ้านของตัวเองครับว่าจะจัดการอัลอิตติฟาคได้กี่เม็ดเท่านั้นเองครับไอ้เรื่องแพ้ในบ้านไหมผมมองอัลอิตติฟาคไม่ได้มีทีเด็ดทีขาดอะไรขนาดนั้นที่จะบุกมา เก็บ3คะแนนที่สนามแห่งนี้ของอัลอาลีได้ครับคู่นี้ต่ออัลอาลีเจ้าบ้านครับผมมองว่า เม็ด2อาจจะมาช้าหน่อยแต่ผมมองว่ามาแน่ครับมาช้าแต่มานะครับเพราะเกมรุกของพวกเขามันสุดๆจริงๆครับจัดจ้านในย่านนี้จริงๆครับสำหรับอัลอาลีเจ้าบ้านครับคู่นี้ยืนพื้นครับต่ออัลอาลีเจ้าบ้านที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับเราเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายคู่ที่6ของวันนี้แล้วครับเป็นการเจอกันระหว่างไฮเดมเฮลพบกับเอเวอร์เบิร์กครับคู่นี้เป็นฟุตบอลเพย์ออฟครับของ เยอรมันครับคู่นี้ครับจะตัดสินครับว่าใครครับจะได้เล่นลีกสูงสุดของเยอรมันครับหรือบุนเดสลีกาครับคือไฮเดมเฮลจบอันดับ16ของบุนเดสลีกาครับส่วนเอเวอร์เบิร์กครับจบอันดับ3ของบุนเดส2ครับทำให้วันนี้โคจรต้องมาเพย์ออฟกันครับนัดนี้เป็นนัดแรกครับ ไฮเดมเฮลครับ นัดล่าสุดของพวกเขาเปิดบ้านแพ้ให้กับเวเดอร์เบเมน 1-4 ครับส่วนเอเวอร์เบิร์กทีมเยือนครับนัดล่าสุดบุกไปชนะชาวเก้ 0-4 2-1 ครับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเสมอกันไป 1-1 ราคาวันนี้เปิดมาเป็นไฮเดมเฮลเจ้าบ้านต่อปอปาราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกครึ่งครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มช่วงหลังของไฮเดมเฮลก็ต้องบอกว่า ก็มีแพ้มีชนะปะปนกันไปครับโดยเฉพาะไอ้นัดสุดท้ายที่แพ้เวเดอร์เบเมนไป 1-4 ครับโอ้โหพวกเขายังประคับประคองตัวเองจบอันดับ16ได้ครับทำให้ต้องมาเพย์ออฟเจอกับ เอเวอร์เบิร์กครับที่ต้องบอกว่าฟอร์มช่วงหลังของว่าโหดสัสๆเลยครับโหดสุดๆเลยครับโอ้โห9นัดในบุนเดส2ครับของพวกเขาไม่แพ้ใครเลยครับ5นัดหลังสุดชนะ3เสมอ2โดยเฉพาะไอ้3นัดหลังสุดเนี่ยครับพวกเขาชนะรวดเลยครับทำให้คะแนนพวกเขาครับจบอันดับ3ของลีกได้ครับโอ้โหต้องบอกว่าเป็นผลงานชิ้นโบแดงครับแซงทีมอื่นขึ้นมาครับอย่างพาเดนบอลมักเตเบิร์กที่ขับเคี่ยวสูสีกันมาครับสุดท้ายพวกเขาเข้าป้ายครับอันดับ3ก็ต้องบอกว่า วันนี้ครับพกความมั่นใจมาเต็มเปี่ยมครับทีมเยือนอย่างเอเวอร์เบิร์กครับไฮเดมเฮลครับช่วงหลังต้องบอกว่ายิ่งเล่นยิ่งแย่ครับเล่นในบ้านของตัวเองก็พร้อมที่จะแพ้ให้กับทุกทีมครับเอเวอร์เบิร์กครับกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ดีครับโมเมนตัมขวัญกำลังใจของพวกเขาต้องบอกว่า สุดๆครับกำลังดีเลยครับคู่นี้ราคาเปิดมาปอปาไฮเดมเฮลเจ้าบ้านผมมองพวกเขาเจ้าบ้านครับไม่ได้มีทีเด็ดทีขาดอะไรครับเกมรุกก็ไม่ค่อยดีครับเกมรับก็พร้อมที่จะเสียประตูอยู่ตลอดเวลาครับอย่างนัดล่าสุดนัดสำคัญครับนัดสุดท้ายในบุนเดสลีกาครับพวกเขายังกล้าแพ้ในบ้านของตัวเองไปถึง1-4ครับโอเคครับเอเวอร์เบิร์กอาจจะไม่ได้ แข็งแกร่งเหมือนเวเดอร์เบเมนครับแต่พวกเขาครับต้องบอกว่าไม่ธรรมดาครับมาถึงจุดนี้ได้ครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นในบ้านหรือเล่นเป็นทีมเยือนครับเล่นเป็นทีมเยือนก็เก่งครับเป็นประเภทตีหัวเข้าบ้านแล้วก็รอจังหวะฉาบฉวยครับหรือรอจังหวะที่เจ้าบ้านเขาพลาดแล้วพวกเขาครับก็จะใช้ตรงเนี้ยครับจัดการเจ้าบ้านไปได้ครับผมมองครับทีมเยือนมีทีเด็ดทีขาดพอครับที่จะบุกมาเก็บผลการแข่งขันที่ดีนัดแรกนัดนี้ได้ครับคู่นี้ไม่มีอะไรมากครับผมเชียร์ไปที่ทีมเยือนครับมองว่าทีมเยือนกำลังอยู่ในช่วงที่ดีแล้ววันนี้ทีมเยือนจะเก็บผลการแข่งขันที่ดีด้วยครับคู่นี้รอง เอเวอร์เบิร์กทีมเยือนที่ราคาปอปาตากลมๆครับก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับแถว2 2เกมวันนี้ครับการวิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้6คู่ครับมีอะไรกันบ้างครับ1ดาว3ดาววันนี้เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังครับคู่แรกครับอัลอาดูเจอกับอัลราเอ็ดคู่นี้ให้ต่ออัลอาดูเจ้าบ้านครึ่งควบลูกครับคู่ที่2 AZอัลค์ม่าเจอกับฮีเรนวีนคู่นี้ให้ต่อ AZอัลค์ม่าเจ้าบ้านที่ราคา1ลูกครับคู่ที่3คัสมาเจอกับอูเมีย FC ครับคู่นี้ให้ต่อคัสมาเจ้าบ้านที่ราคาลูกครึ่งควบ2ครับคู่ที่4ครับฮัมมาบี้เจอกับมอบี้คู่นี้ให้ต่อฮัมมาบี้เจ้าบ้านครึ่งลูกครับคู่ที่5ครับอัลอาลีเจอกับอัลอิติฟาครับคู่นี้ต่ออัลอาลีเจ้าบ้านลูกควบลูกครึ่งครับคู่ที่6ไฮเดมเฮลเจอกับเอเวอร์เบิร์กครับคู่นี้ให้รองเอเวอร์เบิร์กที่ราคาปอปาครับส่วนตัว1ดาววันนี้ครับ3ตัวครับจัดเป็นบอลชุดหรือบอลสเต็ปได้เลยครับตัวแรกครับอัลอาดูเจอกับอัลราเอ็ดคู่นี้ครับตัว1ดาวตัวแรกให้ต่ออัลอาดูเจ้าบ้านครึ่งควบลูกครับตัวที่2ครับอาเซกอักมาเจอกับฮีเลนวีนคู่นี้ให้ต่ออาเซกอักมาครับเจ้าบ้านที่ราคา1ลูกครับเป็น1ดาวตัวที่2ครับส่วนตัวที่3ตัวสุดท้ายสำหรับ1ดาววันนี้ครับอัลอาลีเจอกับอัลอิติฟาครับคู่นี้ต่ออัลอาลีเจ้าบ้านได้เลยครับที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับส่วนตัว3ดาววันนี้ครับคัสมาเจอกับอูเมีย FC ครับคู่นี้ต้องจัดไปที่จ่าฝูงอย่างคัสมาครับมองแล้ววันนี้คัสมาถล่มอูเมีย FC แน่นอนครับจัดให้เป็นตัว3ดาวเลยครับวันนี้ครับงานนี้มีถล่มแน่นอนครับสำหรับตัว3ดาววันนี้ครับ ชอบก็จัดขัดก็สวนครับไม่ว่ากันครับลูกกลมๆมีลมข้างในครับแต่อย่าลืมครับ3ดาววันนี้บอกเลยครับทีเด็ดแน่นอนครับคัสมาวันนี้ จัดหนักแน่นอนครับกับราคาลูกครึ่งควบ2ครับ บอกเลยครับ3ดาวชั่วโมงนี้เอาอะไรมาฉุดก็ไม่อยู่ครับ ฟอร์มต้องบอกว่าค่อนข้างจะดีครับ3ดาวของช่องเราครับ ก่อนจากกันวันนี้ครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนครับให้กับตัวผมและทีมงานครับด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับวันนี้ค่ำคืนนี้ครับขอให้เป็นวันที่ดีค่ำคืนที่ดีของทุกคนแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับแถว2ส่องเกมสวัสดีครับ